สวัสสวัสดีครับวันนี้ พวกเราจะมาทำคลิปล้างคอกเป็ดนะครับ ล้างขี้เป็ดนะครับ ล้างยังไงให้มันเสร็จเนาะ เดี๋ยวเราจะขอพูดภาคเป็นภาษาบ้านเลยนะครับ ก็คือภาษาแถวบ้านผมเนาะภาษาพื้นบ้านเนาะไทยย้อเนาะ มาทำมาล้างคอกเป็ดน้ำกัน ล้างแนวเริ่มแต่งสีสะอาดซีดมันไปหมดเลย อันพวกขี้เป็ดนี่เฮาก็ซีดมันไปให้มันหมดเลยเด้อ เดี๋ยวขอแป๊บนึงนะครับ เฮาก็หางไปเลย ล้างไปให้มันหมดให้มันสะอาดให้มันสวยงาม ที่มันนี่ครับเฮาหางมื้อนี้ตอนเช้าตอนแลงเด้อ ถ้าเกิดว่าเฮามีล้าง เป็ดเฮาก็สิสุขภาพมีแข็งแรงแล้วมันก็สิเกิดโรคเกิดภัย เกิดพิสังต่างๆนานาเป็ดเฮาก็สิบ่สะอาดบ่น่าซื้อผู้เลยสมมุติว่าเฮาขายเล้งก็ยำเฒ่าแก่แม่นเพิ่นเหลิมเพิ่นมาซื้อก็เพิ่นก็สิเฮอเป็ดเฮาอะราคาน้อย มันเป็นตายซะบางตัวบ่ขี้ติดแข้งติดขาเบิ่งสรีระหน้าตาก็มีงามหัวอาหารเจ้านี่ก็บ่ต้องเสียดายเด้อเททิ่มไปหมดโลด คือคนที่ได้แห้งกะซื้อเฮือเป็ดเฮือไก่กินก็ได้แต่ว่าผมเราไม่เสียดายไปเลยก็เลยทิ่มไปสาน้ำก็เปลี่ยนให้มันใหม่เอาน้ำเก่าก็มีดี น้ำเดอะน้ำใดเด้อเฮาเอานี่ก็นี่แม่น้ำประปาเพราะเฮาอยู่นาเอ็ดแนวเลยก็ได้ให้น้ำนี่มันสะอาดที่สุด ที่เฮาสิได้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงไปสั่งได้ ถ้าน้ำสกปรกก็คือคนนี่ล่ะ คนกินน้ำสกปรกก็บ่ได้เนาะ เป็ดไก่มันก็คือกันถ้ามันกินน้ำสกปรกอะมันก็สิตาย มันก็สิท้องเสียสิสั่งก็บ่รู้ อาหารบำรุงผมก็สิเฮ้อเป็นผักเนาะ แล้วก็สิเป็นเปลือกไข่ แล้วก็สิเป็นอันเบอร์อัน เบอร์ไผ่อ่อนนะครับ บางมื้อคันมีโอกาสดีๆก็สิใช้เป็นขนมปังโฮลวีตเนาะ พาล้างคอกเป็ดคอกไก่นะครับ คอกห่าน เดี๋ยวเฮาก็สิเฮออาหารไปหน้าที่นี้เลยนะครับ ส่วนน้ำนี่ก็พรุ่งนี้ผมจั่งล้างเนาะมื้อนี้หาถ่ายคลิปอยู่ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันคลอยปกแล้วนี่ก็เสียเสียเงินไปซื้อโทรศัพท์อีกนะครับ ล้างออกมันมดมองนอนเขาบงนี้เนาะ มองนอนก็ต้องเอสให้มันสะอาดปลอดภัย ใส่ใจสุขภาพนะครับ นี่คืออาหารของเขา นะครับ อาหารของเขาก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เราก็จะเทใส่เลยไม่ได้ตวงนะครับ ทุกวันก็ให้ประมาณเท่านี้ อาหารตัวนี้ก็คือผมเปลี่ยนรุ่นเลยนะครับ ผมใช้อาหารเป็ดโซนหรือว่าเป็ดที่กำลังโตนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้อาหารเป็ดเดิมๆมันก็จะไม่มีสารอาหารให้ครบถ้วนเนาะเขาอาจจะแบบว่า ไม่โตตามวัยของเขาเนาะ วัยเขาให้กินอะไรก็ต้องกินอันนั้นเนาะ เบิดยักนิดนึงเนอะ อันนี้ผมซื้อมาสองกิโลกิโลละ สามสิบบาทนะครับ สองกิโลก็ประมาณสามสิบบาทเนาะให้เยอะๆเลยนะครับ เราก็จะไปล้างข้องหารกัน เดี๋ยวเราไปออกกันเลยนะครับ ทางออกก็ยากเลยนะ มาจ้าเราวันนี้เราก็จะมาล้างคอกห่านนะครับ ล้างไปเลย ฉีดไปเลยครับฉีดขี้เข้าไปเลยนะครับ ฉีดไปโลดไม่ต้องเปิงน้ำ ห่านกับทรงนี้กับผมเข้ากับดูแลมัน ล้างเช้าเที่ยงเย็นนะครับ กล้องสั่นก็ขออภัยนะครับเพราะผมถือกล้องคนเดียวไม่มีใครถือให้เนาะข้อหานี่คือล้างง่ายหน่อยเพราะว่า ปล่อยเขาเนาะตอนเช้าๆก็สิปล่อยเขา นะครับ เดี๋ยวปล่อยน้ำซื้อให้เขาก่อน ห่านบ้านผมไม่มีกลิ่นนะครับไม่มีกลิ่นคาวเนาะ น่ารักมากๆถ้าเกิดมันมีเสียงเพื่อเว้าหลายก็ขอโทษนะครับ
มันอันนั้นแต่ว่าเขาจะจะสร้างปัญหา มันก็มีเชื้ออยู่แล้วเจ้าจะสา
นี่ใส่น้ำสะอาดนะคะ บ๊ายบายเด้อถ้าชอบคลิปเฮากะ ขออนุโมขอ ช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์กดช่วยกด ซับสไครบ์ ซับตะค่าพอดีเอสต้มยำนะครับ ทำต้มยำนะครับขี้ตั๋วนะครับ วันนี้จะทำต้มยำอาหารนะครับขี้ตั๋วนะครับขี้ตั๋วนะครับขี้โตนมันเนาะไม่กล้าทำนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายนะครับ